เรื่องของผมร่วง รังแคหนังศีรษะ ปัญหาเรื่องเส้นผมแบบเนี้ยเราก็อาจจะใช้ยาสระผมเนาะมียาปลูกผมอะไรอย่างเงี้ยว่าไป แต่จริงๆแล้วนั่นคือปลายทางครับ ต้นทางจริงๆมันอยู่ที่ร่างกายหรือสุขภาพของเราครับ ทั้งเรื่องของระบบฮอร์โมนเรื่องของระบบเลือด ถ้าเกิดว่าสองระบบนี้ไม่ดี ไม่ว่าเราจะสระผมด้วยแชมพูอะไรก็ตาม มันก็แก้ไขปัญหาส่วนนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดเราอยากจะแก้ไขปัญหาให้ยั่งยืน เราจำเป็นต้องดูแลสุขภาพจากภายในสู่ภายนอกครับ เมื่อระบบเลือดระบบฮอร์โมนของเราเนี่ยมันสมดุลแล้วมันจะช่วยทำให้เส้นผมหนังศีรษะเนี่ยดีขึ้น ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นทางและปลายทางในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันไปเลย ก็จะทำให้ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืน ไอสิ่งที่ผมเล่าไปเนี่ยมันคือปลายทางปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเพื่อนใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วอาการที่เพื่อนๆเป็นเนี่ยมันเกิดจากอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือร่างกายของเราเริ่มไม่สมดุล เริ่มไม่สมบูรณ์ เริ่มมีปัญหาความเสื่อม อาจจะเกิดจากสารพิษในร่างกายเยอะเกินไป พฤติกรรมการใช้ชีวิตอายุขัยที่เพิ่มมากขึ้น หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ถึงแม้ว่าอาการที่เพื่อนๆเป็นจะไม่ได้ทำให้เพื่อนๆถึงตาย แต่มันส่งผลกระทบกับชีวิตเพื่อนๆเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการยอมรับของผู้คนในสังคม อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผู้คนในสังคมให้โอกาสกับคนที่เขารู้สึกว่าดูดีเสมอ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูดี เพื่อนๆจะได้โอกาสจากคนรอบข้างมากมายกว่าที่เป็นอยู่ นี่แหละคือปัญหาที่เพื่อนๆสูญเสียไป นอกจากนี้นะฮะอาการที่เพื่อนๆเป็นนะฮะมันเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบ่งบอกแล้วว่าร่างกายข้างในเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์นะ มันเกิดมีปัญหานะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปล่อยเอาไว้ต่อไปเรื่อยๆ อาการมีปัญหาความเสื่อมในร่างกายของเราอาจจะขยายตัวกลับกลายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตได้ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะเจ็บป่วยเร็วกว่าคนอื่น เพื่อนๆจะต้องหยุดอาการนี้ให้ไวที่สุดครับ และเพื่อนๆจะได้โอกาสดีๆกลับมา การยอมรับของผู้คนในสังคม และลดความเสี่ยงในด้านของการจะกลับกลายมาเป็นโรคภัยไข้เจ็บในอนาคตได้ เป็นอีกหนึ่งทางเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ ผมเคยสัมภาษณ์หลายๆคนครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าที่ผมให้คำปรึกษาไปเนี่ย ก็พบว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็อยากหายครับ แล้วเขาก็เคยผ่านการทดลอง ไม่ว่าจะใช้อันนั้นกินอันนู้นดื่มอันนี้ อันไหนที่เขาว่าดีไปหมดครับ ลองทุกวิถีทาง แต่มันก็ไม่ได้ผลดี อาการอาจจะทรงๆครับ แต่มันไม่ได้ทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยมันลดลง เนิ่นนานมาหลายปีครับ ปล่อยมาเป็นระยะเวลาที่นานขึ้น อาการก็ยังคงทรงๆอยู่ เขาอยากจะหายครับ ไม่ใช่อาการทรงไม่เพิ่มและไม่ลดแบบนี้ แทบจะทุกคนลองมาหลายขนาดแล้วครับ จนวันนี้มาลองขนานผมฮะ แล้วเขาบอกว่าขอเป็นการลองครั้งสุดท้ายว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็การันตีไปเลยว่าถ้าพี่มีวินัย ถ้าพี่ต่อเนื่องมากพอ พี่จะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่างแน่นอน แต่พี่ต้องมีวินัยกับผมนะ และบางคนบอกว่า เอ้ย แล้วเมื่อไหร่จะอาการดีขึ้นล่ะ อันนี้ผมตอบไม่ได้ครับ มันอยู่ที่สภาพโรค มันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิต มันอยู่ที่สภาพร่างกายของแต่ละคน มันไม่เหมือนกัน อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆ แต่ผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเรามีวินัยและดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องมากพอนะ เพื่อนๆจะรู้สึกดีด้วยตัวของเพื่อนเอง แต่เอาจริงๆนะลูกค้าแต่ละคนที่มาคุยกับผมเนี่ยเขาก็กังวลครับว่าเฮ้ยสมุนไพรที่ผมแนะนำเนี่ยมันจะได้จริงหรือเปล่า มันจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นจริงไหม ผมจะพูดโอเวอร์ไปไหม มันจะคุ้มไหม ราคามันจะแพงหรือเปล่า แล้วผลที่ได้มันจะเหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่อยากให้ปัญหาของเขาเนี่ยมันลุกลามขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็เลยตัดสินใจลองดูครับ ลองใช้อยู่เป็นประจำอย่างมีวินัย มีข้อสงสัยก็สอบถามผมอยู่ตลอดเวลา บางทีผมก็จะทักทายไปหาเขาครับว่าเป็นไงบ้างครับ พี่กินยาหรือยัง เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งแต่ละคนเขาก็จะรับประทานสูตรของผมเนี่ยพร้อมกับยาประจำตัวของเขาเลย ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงขับล้างสารพิษ ช่วงกระทุ้งพิษ ช่วงบำรุง ช่วงปรับสภาพสมดุลในร่างกาย ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เขายังคงต่อเนื่องและมีวินัยอย่างต่อเนื่องครับ และลูกค้าของผมนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็กลับมาบอกว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีนะ อย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นลูกค้าแค่คนเดียวนะ หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ว่าเขารู้สึกดี หลังจากนั้นเขาก็มีการบริโภคอย่างต่อเนื่องครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปบอกเขาว่าให้ซื้อหรือบังคับให้เขาซื้อนะ เขาขอกลับมาบริโภคซ้ำอย่างต่อเนื่องด้วยตัวของเขาเองเลย ถ้าเกิดมันไม่ดี ถ้าเกิดเขาใช้แล้วไม่เห็นผล ถ้าเกิดเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า เขาคงไม่กลับมาซื้อซ้ำหรอกจริงไหม ยกตัวอย่างเห็นผู้คนเหล่านี้ไหมครับ เห็นไหมฮะว่าแต่ละคนเนี่ยแน่นอนว่าที่เขาได้ผลลัพธ์แบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาแค่ซื้อขวดเล็กๆหรือว่าชุดทดลองไปแล้วมันจะอาการดีขึ้นอย่างนี้ เขาต้องมีการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง แล้วลองดูสิครับว่าสิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปไหมล่ะ สุขภาพที่ดีของเราเนี่ยราคาเท่าไหร่ล่ะ เพื่อนๆอยากจะได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมไหมล่ะ ถ้าผมวางขายสุขภาพดีเนี่ยเพื่อนๆจะจ่ายในราคาเท่าไหร่ครับ ถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคา มันประมาณค่าไม่ได้เลย การที่เรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยทำให้เราอายุยืนขึ้น ได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้น ได้มีโอกาสได้ทำบุญทำกุศล สร้างบุญสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ได้ทำความดีให้กับสังคมและครอบครัวมากขึ้น ได้ท่องเที่ยวกับครอบครัว ได้มีความสุขกับคนที่เรารักมากขึ้น นี่คือโอกาสที่เพื่อนๆจะได้รับครับ หลังจากที่เพื่อนๆมีสุขภาพดี มีชีวิตใหม่ในร่างเดิมแล้ว ถ้าวันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วนะฮะ ดูคลิปวิดีโอนี้ของผมให้จบคลิปแล้วค่อยตัดสินใจ เพราะว่าผมอ่ะมีหน้าที่คือมาบอกเล่าว่าโลกใบนี้เนี่ยมีทางเลือกที่เป็นทางรอดแบบนี้ด้วย ส่วนการตัดสินใจอยู่ที่เพื่อนๆเอง เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อเรื่องของเพื่อนๆครับ แต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักกับทางรอดที่ผมได้พบเจอมาและได้บอกเล่าให้กับครอบครัวคนที่ผมรักแล้วลูกค้าที่เข้ามาทักมาทายกับผม เหมือนเช่นเพื่อนๆนี่แหละครับ เอาล่ะสำหรับสมุนไพรในเครือของจอห์นคอยที่ผมคัดสรรว่าเพื่อนๆสมควรที่จะรับประทานเป็นสิ่งแรกๆ เพื่อพิชิตอาการที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่เนี่ยแล้วก็ทำให้สุขภาพของเพื่อนเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ นั่นคือยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงครับที่ผมแนะนำก็เพราะว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เป็นตัวชูโรงของจอห์นคอยเลย อยู่คู่กับจอห์นคอยมาตั้ง ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยแล้วก็ยอดขายเนี่ยโอ้โหเป็นล้านขวดทุกปีเลยนะครับซึ่งสมุนไพรสูตรนี้เนี่ยพัฒนามาจากราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ตกทอดกันมาเรื่อยๆนะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยจะมีอยู่สามหน้าที่ด้วยกันนั่นก็คือขับล้างสารพิษสร้างเซลล์บำรุงเซลล์และปรับสมดุลเซลล์ให้กับร่างกายก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าอาการที่ท่านเป็นเนี่ยส่วนมากแล้วมักจะเกิดจากอวัยวะหรือเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันเกิดความไม่สมดุลมันเกิดความเสื่อมตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นตัวเริ่มแรกเลยที่เหมาะมากๆนั่นก็คือโหย่งเหิงนี่แหละครับซึ่งโหย่งเหิงเองเนี่ยจะช่วยบำรุงบำบัดปกป้องเก้าระบบของร่างกายนะฮะอันนี้ให้เห็นชัดๆเลยเนาะเพราะแต่ละส่วนของระบบมันยึดโยงกันหมดครับไม่ใช่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียแล้วมันจะไม่คาบเกี่ยวกับตัวอื่นนะครับมันคาบเกี่ยวกันหมดเพราะฉะนั้นพอเวลาเราอยากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงเราก็ต้องแข็งแรงทั้งระบบแถมยังช่วยปรับสมดุลธาตุในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งตำรับตำรายาสูตรสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะครับได้คัดสรรยาสมุนไพรเลื่องชื่อที่ได้รับการยอมรับทั้งในประเทศจีนในต่างประเทศและทั่วโลกนะครับยกตัวอย่างเช่นตังถังเช่าตังกุยเต็กยงเกากี้ซึงจ่อยิงหวยงูฉิกปักตำเสี่ยมแปะตุกบักกวยกำเฉาเน็กกุ้ยโปยกักห่วงห่วงเง็กเต็กโอจอเทียนตงฉิงป่วยชวงเกียงแปะเจียกเกี้ยอ้วใจโอแบะตงอุ้ยเหล่งเชียงหนึ่งเต่งจี้จีชงยงเสกตี้เก๊กควยชวงเกียงห่วงห่วงหลักห้างเห็ดหลินเจอและปักกี้ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูสรรพคุณได้ใน Google ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจดไม่ทันก็แคปหน้าจอตรงนี้ของผมแล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยว่าสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยเรื่องอะไรบ้างโดยสมุนไพรแต่ละตัวที่ใช้ในยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเราได้นำมาจากแหล่งกำเนิดเลยนะครับที่ประเทศจีนอันนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่าท่านประธานได้ไปคัดสรรเองกับมือนะครับคัดสรรคุณภาพของวัตถุดิบแบบสุดยอดมากๆเลยนะครับโรงงานที่ผลิตยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยชื่อว่าบริษัทเจริญโอสถครับเป็นบริษัทแม่ของ Join Coin Corporation ด้วยการผลิตที่ครบสูตรของยาสูตรตำรับเดิมนะครับทั้งสิบห้ายาร้อนหกยาอุ่นและเก้ายาเย็นผสมผสานกันอย่างลงตัวโดยสมุนไพรเหล่านี้นะครับทั้งสามสิบกว่าชนิดเนี่ยเราได้ทำการหมักบ่มด้วยแอลกอฮอล์บริสุทธิ์นานถึงสามเดือนด้วยกันนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดึงสรรพคุณดึงส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับและโรงงานนี้นะครับเป็นโรงงานที่มีคุณภาพได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี กระทรวงสาธารณสุขได้มาตรวจทุกๆหกเดือนนะครับเพื่อมาหาสารพิษสารเคมีสารสเตียรอยด์สารหนูต่างๆผลปรากฏว่าไม่พบสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับอันนี้เห็นไหมฮะว่า จี เอ็ม พี ระดับอาเซียนเลยนะทำให้เราเนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนยาครับที่ จี แปดสองแปดทับหกศูนย์ ด้วยกรรมวิธีที่เป็นมาตรฐานสะอาดแล้วก็มีการ คิว ซี ด้วย ท่านประธานเองที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเภสัชกรรมแผนโบราณโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นยาสูตรนี้เนี่ยเป็นยาที่ผลิตมาจากผู้เชี่ยวชาญได้รับการ คิว ซี จากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้ว ผมบอกได้เลยนะครับว่ายาสมุนไพรโหย่งเหิงนี้นะฮะสามารถทานควบคู่กับยาแผนปัจจุบันหรือยาประจำตัวของเราได้นะฮะไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเรากินคู่กันเนี่ยมันจะทำให้การออกฤทธิ์ของยาประจำตัวของเราเนี่ยดีขึ้นครับเพราะโหย่งเหิงจะช่วยบำรุงร่างกายให้เรามีสุขภาพที่ดีมากขึ้น มีกำลังวังชาที่มากขึ้น พอร่างกายเรามีกำลังเนี่ยมันไม่เพียงแค่เดินเหินได้สะดวกนะครับแต่ทุกเซลล์ในร่างกายก็จะมีกำลังไปด้วยในด้านของการรับยากินยาช่วยเสริมทำให้ยาประจำตัวของเราเนี่ยออกฤทธิ์ได้ดีมากขึ้น จึงไม่แปลกเลยครับที่ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยมีผู้คนมากมายครับที่ใช้แล้วเห็นผลจริง ตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าหายนะครับเพราะผมไม่ใช่แพทย์ผมไม่ใช่เภสัชแต่ผมพูดตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากรีวิวต่างๆที่เขาส่งมาให้ผมไม่ว่าจะเป็นอาการที่เพื่อนๆเป็นหรืออาการอื่นๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไม่ใช่ยารักษาโรคใดรักษาโรคหนึ่งนะครับแต่เป็นการบำรุงบำบัดปกป้องร่างกายเพิ่มสมดุลในร่างกายให้สมบูรณ์มากขึ้นเมื่อทุกๆระบบในร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมากขึ้นเราก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บยังไงล่ะครับซึ่งโรคภัยเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ร่างกายเราอ่อนแอโหย่งเหิงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นเราก็เลยมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอย่างเช่นในภาพนี่เองนะครับเด็กคนแก่กินได้หมดครับคุณหมอที่เป็นโรคภูมิแพ้คนที่มีบุตรยากมันเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพทั้งสิ้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเข้าไปดูในเว็บไซต์ BurinOnline.net ได้เลยผมได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้ไว้เรียบร้อยแล้วเข้าไปชมได้เลยนะฮะสำหรับใครที่ถามว่าเฮ้ยโหย่งเหิงที่ฉันซื้อมาเนี่ยของแท้หรือเปล่าของจริงไหมผมไม่ตอบนะฮะไม่ขอแสดงความคิดเห็นด้านนี้ให้เพื่อนๆไปถามคนที่เพื่อนๆไปซื้อมาว่าของแท้หรือเปล่าสำหรับตัวผมนะฮะข้อสังเกตง่ายๆเลยนั่นก็คือของปลอมมักจะขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทจำหน่ายแน่นอนอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่น iPhone ของแท้กับ iPhone ของปลอมอันไหนถูกกว่ากันล่ะ iPhone ของปลอมถูกกว่าอยู่แล้วครับแต่คนขายก็บอกว่า iPhone แท้อย่างนี้เป็นต้นตัวที่สองครับของแท้เขาต้องกล้าโชว์รหัสครับคือในกล่องเนี่ยจะมีรหัสประจำตัวของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงทุกขวดนะครับไม่ใช่ว่าเอาแบบระวังแตกไปติดอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองแกะสติกเกอร์ดูครับว่าตรงเนี้ยมันมีรหัสหรือเปล่าถ้าไม่มีรหัสเพื่อนๆน่าจะพิจารณาได้เองนะฮะว่าของแท้หรือของปลอมแต่ตรงนี้ผมไม่ขอตอบคำถามใดๆของเพื่อนๆนะครับไม่อยากจะทะเลาะกับความคิดเห็นของใครนะครับแต่ว่าจอห์นคอยเนี่ยเคยประกาศออกมาแล้วครับเห็นไหมมีประกาศของจอห์นคอยซึ่งเป็นเจ้าของยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยเขาบอกว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมีการกำหนดราคาไว้อย่างชัดเจนบรรจุภัณฑ์เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคสับสนในราคาหากพบว่ามีการจำหน่ายที่ต่ำกว่าราคาขายที่บริษัทกำหนดให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้บริโภคอาจได้รับยาไม่ได้มาตรฐานเสื่อมคุณภาพปลอมหรืออาจจะไม่ได้ออกจากโรงงานโดยตรง บางทีเขาอาจจะเอาของแท้มาครับ แต่เป็นยาหมดอายุ เพื่อนๆกล้ากินไหมล่ะยาหมดอายุ ตัวผมเองอะผมไม่กล้าหรอกครับ และอีกอย่างหนึ่งนะ การซื้อของปลอมนอกจากที่เราจะเสี่ยงต่อชีวิตแล้วเนี่ย เพื่อนๆยังเสียโอกาสอะไรอีกมากมายเลย คนที่เขาขายเขาเอาผลประโยชน์ เอาสิทธิพิเศษของเพื่อนเนี่ยไปอย่างที่เพื่อนๆไม่รู้ตัวนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าเกิดเราไปเจอยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงที่ขายต่ำกว่าราคาที่บริษัทกำหนด อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าของปลอม ผมไม่ได้พูดเองนะฮะ อันนี้ตามเอกสารที่ผมได้เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อกี้ ตัวที่สองครับ ถ้าเกิดเป็นสมุนไพรของแท้เนี่ยจะต้องกล้าโชว์ รหัสครับ เห็นเพื่อนๆเห็นรหัสตรงนี้ไหม นี่ครับผมจะมีรหัสอยู่ข้างกล่อง ถ้าเกิดเขากล้าโชว์แสดงว่าตัวนั้นของแท้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่กล้าโชว์ อันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปลอม บางคนเนี่ยเอากล่องไปกรีดครับ ถ้าเกิดเขาจริงใจแล้วขายสินค้าที่ถูกต้องจริงๆ เขาจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องเอาเอกสารมาปิด เอาสติ๊กเกอร์มาแปะทับ หรือจะต้องกรีดออกไป แสดงว่าเขาไม่กล้าโชว์ เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองแล้วกันครับว่าคนที่ไม่กล้าโชว์รหัสแบบนี้เนี่ยจะของแท้หรือของปลอมล่ะ ส่วนถ้าเป็นขวดเล็กนะครับ ขวดเล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี ตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้นะครับ อ่า ตัวนี้จะไม่มีรหัสแบบนี้ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม บริษัทเขาไม่ทำรหัสมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆตัดสินใจซื้อในเว็บไซต์ของผมนะฮะ พบว่าเป็นของปลอม ผมยินดีคืนเงินให้แล้วโป๊ไปอีกหนึ่งเท่า เพราะผมมั่นใจว่าสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากผมเป็นของแท้แน่นอนจากบริษัท Join Coin Corporation สำหรับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเนี่ยจะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บริสุทธิ์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครรับประทานแอลกอฮอล์ไม่ได้ อาจจะด้วยความเชื่อ อาจจะด้วยตัวอาการโรคหรือว่าคุณหมอเขาห้ามมาเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสครับ เราสามารถที่จะรับประทานโหย่งเหิงได้ในรูปแบบของแคปซูลแบบผงครับ ที่ชื่อว่าโหย่งหมิง เจ้าตัวโหย่งหมิงเนี่ยคือเราเอายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมาสกัดเย็นครับ มาอัดให้เป็นผง เพราะฉะนั้นพอมันเป็นผงแล้วเนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะระเหยออกไปครับ ในนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์ แต่สรรพคุณไม่ต่างกับโหย่งเหิงเลยครับ นอกจากตัวโหย่งเหิงแล้วเรายังมีเพิ่มถั่งเช่าสีทอง เห็ดหลินจือ ตังกุย โสม เก๋ากี้ แล้วก็สมุนไพรตำรับไทยที่ช่วยขับล้างไขมันส่วนเกินอีกด้วยนะครับ รวบรวมเป็นโหย่งหมิงแบบแคปซูล อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับ เพื่อนๆอยากจะกินแบบน้ำหรือจะเป็นแบบเม็ด ถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าความแตกต่างมันคืออะไร แบบน้ำดูดซึมได้ดีกว่า แบบเม็ดพกพาได้สะดวกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรับประทานแบบเม็ดให้ได้ผลแบบการดูดซึมดีเหมือนยาน้ำผมมีเทคนิคครับ อันนี้คุยกันแบบนอกรอบแล้วกัน สำหรับผงสมุนไพรโหย่งเหิงที่เราเรียกว่าโหย่งหมิงเนี่ย ห้องปฏิบัติการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ได้ตรวจสอบค่า โอ แลกสกอร์ หรือสารต้านอนุมูลอิสระครับ อันนี้มีสูงถึง สองแส หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ โอ แดกสกอร์ เลยนะ จริงๆอ่ะร่างกายคนเราเนี่ยจำเป็นต้องมีค่าสารต้านอนุมูลอิสระขั้นต่ำนะ สามถึงสี่พัน ต่อวัน แต่อันนี้ครับสูงถึง สองแสน เลย เพราะฉะนั้นเราจะห่างไกลจากโรคที่เป็นโรคแห่งความเสื่อม ซึ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่เนี่ยเนี่ยมันเกิดจากร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระน้อยเกินไป เพราะฉะนั้นเจ้าสองตัวนี้ครับเป็นพี่น้องกันสรรพคุณเหมือนกันสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมครับถามว่ากินโหย่งหมิงได้ไหมรับประทานได้เพราะแคปซูลโหย่งหมิงที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนี่คือเจลาตินที่ทำมาจากปลาครับไม่ใช่หนังหมูเพราะฉะนั้นแคปซูลของโหย่งหมิงได้ขึ้นทะเบียนฮาลาลเรียบร้อยแล้วและสีเขียวๆนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่สีผสมอาหารนะแต่มันคือคลอโรฟิลเพื่อนๆสามารถที่รับประทานได้รับประทานเม็ดนี้อันที่หนึ่งคือได้ผงโหย่งเหิงไปอันที่สองได้เจลาตินที่ทำมาจากปลาบำรุงผิวครับและอย่างที่สามครับได้คลอโรฟิลที่เป็นสีเขียวๆเพื่อขับล้างสารพิษด้วยกินเม็ดเดียวได้ถึงสามอย่างสุดยอดไหมล่ะครับสำหรับสมุนไพรหรืออาหารเสริมตัวอื่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรับประทานเพื่อประกอบควบคู่กับการรับประทานโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงของเพื่อนๆเนี่ยแล้วเหมาะสำหรับการดูแลร่างกายของเพื่อนในอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่มากที่สุดนะครับตัวแรกเลยครับตัวต่อมาครับน้ำมันงาดำสกัดเย็นเจ้าตัวน้ำมันงาเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ผมอยากจะแนะนำให้รับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงเลยนะครับเพราะเขามีสารเซซามินยังมีโอเมก้าสาม หกวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน อี และอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งเจ้าตัวน้ำมันงาดำสกัดเนี่ยพอเรารับประทานควบคู่กับโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงแล้วเนี่ยจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมุนไพรได้ดีมากขึ้นทั้งในเรื่องของบำรุงระบบกระดูกครับบำรุงระบบสมองช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระลดการเติบโตของเซลล์เนื้อร้ายและยังช่วยขับล้างไขมันในกระแสเลือดได้ดีอีกด้วยยังไม่พอนะยังช่วยกระตุ้นทำให้โหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงเนี่ยไหลเวียนได้ทั่วร่างกายได้ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้คือคู่พระนางเลยคือไปไหนต้องไปด้วยกันครับผมก็เลยแนะนำอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้กินควบคู่กับโหย่งเหิงหรือโหย่งหมิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาการที่เพื่อนๆเป็นนี่แหละเหมาะมากๆเลยที่จะกินควบคู่กับงาดำสกัดเย็นตัวต่อมาครับสมุนไพรน้ำหมักกระชายดำนะฮะน้ำหมักกระชายดำเนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่กระชายดำอย่างเดียวนะเรายังมีส่วนผสมของเห็ดหลินจือแปะตุ๊กปักกี้เกากี้เซกตี้แล้วก็ปักตังเซียมอีกด้วยซึ่งสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพสมดุลของระบบฮอร์โมนและระบบความดันของเราการไหลเวียนของเลือดนะฮะพอระบบฮอร์โมนดีฮอร์โมนเพศของเราก็ได้รับการฟื้นฟูไปด้วยและถ้าเกิดระบบการไหลเวียนของเลือดได้ดีก็ทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆที่เป็นอวัยวะสืบพันธุ์ของเราได้ดีมากขึ้นไม่ใช่เพียงอวัยวะสืบพันธุ์นะฮะทุกๆส่วนของร่างกายดีหมดเลย อวัยวะสืบพันธุ์เนี่ยถ้าเกิดเขาแข็งแรงจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสมดุลไปด้วยครับซึ่งเจ้าตัวกระชายดำเนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับอาการที่เพื่อนๆเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสามารถที่จะรับประทานได้เพื่อช่วยปรับสภาพฮอร์โมนและความดันของเราให้สมบูรณ์และสมดุลมากขึ้นกว่าเดิม ตัวต่อมาครับคอดาแคนและคาลินกาครับเจ้าตัวคอดาแคนหรือคาลินกาเนี่ยเป็นเครือเดียวกันนั่นก็คือมีส่วนผสมของพลูคาวหรือคาวตองครับเจ้าตัวพลูคาวหรือคาวตองจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคของเราให้แข็งแรงมากขึ้นช่วยกระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาวให้สร้าง เอ็น เค เซลล์หรือเซลล์ที่เอาไว้ดักจับพวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นไวรัสแบคทีเรีย สารอนุมูลอิสระต่างๆ สารก่อมะเร็ง เซลล์เนื้อร้ายต่างๆ เจ้าตัวนี้คือจัดการเรียบร้อยเลย ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือมีแบบเม็ดกับแบบน้ำ แบบเม็ดเนี่ยนั่นก็คือคอดาแคน แบบน้ำคือคาลินกา เจ้าตัวนี้ไม่ต้องกินทุกเดือนนะฮะ กินหนึ่งเดือนเว้นไปสามเดือนได้ จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ใครที่มีอาการภูมิคุ้มกันต่ำภูมิคุ้มกันกำลังน้อยกำลังบกพร่องกำลังแย่ทานพลูคาวหรือคาวตองนี่แหละคือตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ ซึ่งคอดาแคนกับคาลินกาได้นำสรรพคุณตรงนี้มาให้กับเพื่อนๆอย่างเข้มข้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะกินโหย่งเหิงด้วยแล้วก็สมุนไพรที่เสริมทัพของโหย่งเหิงแต่ว่าไม่อยากจะยุ่งยากไม่อยากจะซื้อเยอะอยากจะซื้อทีเดียวแบบเอาแบบ all in one ได้เลยไหมมีครับผมนั่นก็คือหยงไทนั่นเองเจ้าตัวหยงไทเนี่ยคือ all in one ของโหย่งเหิงเลยครับเราใช้ผงโหย่งเหิงแบบสกัดเย็นเปรียบเสมือนหยงหมิงเลยครับแล้วเรายังผสมกับสมุนไพรต่างๆครับอย่างเช่นผงมะรุมเกากี้คูข้าวหรือคาวตองโสมถั่งเช่าสีทองปักตังเซียมฟักข้าวเห็ดหลินจือวิตามินในผักผลไม้สีแดงแล้ววิตามินในผักผลไม้สีเหลืองแถมยังมีน้ำมันรำข้าวน้ำมันงาดำน้ำมันถั่วดาวอินคาน้ำมันกระเทียมและอื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นนี่คือ all in one สำหรับใครที่ไม่อยากจะกินหลายตัวมันแบบเยอะมากเลยเอาตัวนี้ได้เลยครับ all in one เลยซึ่งเจ้าตัวหยงไทเนี่ยเราทำในรูปแบบของซอฟต์เจลครับทำให้ดูดซึมง่ายรับประทานสะดวกครับและพกพาไปไหนมาไหนง่ายมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะนะฮะผมแนะนำครับนี่ครับผมอ่าก็เป็นยาสระผมในตระกูลฮัทนะครับก็มีฮัทแชมพูแล้วก็ครีมนวดฮัทนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองใช้นะเพื่อนๆจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกๆที่ใช้เลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดีท็อกหนังศีรษะของเราครับใช้ฮัทแชมพูครับสระผมก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยครีมนวดเราจะรู้สึกว่าโอ้ยเส้นผมเราแบบจับแล้วมันลื่นมือมากขึ้นมันดูมีสุขภาพมีดูมีน้ำหนักมากขึ้นใครมีรังแคใครมีปัญหาหนังศีรษะนะเจ้าตัวนี้จัดการได้เลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะดูแลเส้นผมก็มีจอยเซรั่มให้เจ้าตัวนี้เลยนะครับเป็นจอยเซรั่มเพื่อนๆก็สามารถใช้เพื่อบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงควบคู่กับการใช้ฮัท แชมพูได้เลยนะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของสมุนไพรและอาหารเสริมที่เหมาะสมกับการดูแลสุขภาพเพื่อนๆให้พิชิตโรคที่เพื่อนๆกำลังเป็นอยู่ซึ่งผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกชิ้นที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะผมลองมากับตัวผมกินเองทุกตัวตัวไหนที่ผมไม่ได้แนะนำตัวไหนที่ผมไม่ได้นำเสนอแสดงว่าผมยังไม่เคยลองไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ผมยังไม่เคยลองเจ้าตัวเหล่านี้คือสิ่งที่ผมลองทั้งหมดแล้วคัดสรรมาแล้วว่าเหมาะสำหรับตัวเพื่อนๆมากที่สุดสำหรับตัวเพื่อนๆเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยงบประมาณฉันยังไม่มีมากพอฉันอยากจะดูแลสุขภาพนะแต่งบประมาณฉันมีจำกัดก็ค่อยมาคุยกับผมก็ได้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครับสุขภาพดีของเพื่อนราคาเท่าไหร่ครับการที่เพื่อนๆจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมเพื่อนๆจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับเพื่อนๆลองมากี่ขนาดแล้วครับสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ลองขนาดนี้สักตั้งหนึ่งอย่างตั้งใจอย่างจริงจังและอย่างมีวินัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้จะรับประทานอย่างต่อเนื่องและเพื่อนๆจะเห็นผลดีทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ก็เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยร้อยละ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับประทานไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำถ้าของไม่ดีจริงเขาจะกลับมาซื้อซ้ำทำไมจริงไหมฮะก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆเห็นว่าสุขภาพเพื่อนๆหรือการที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นของเพื่อนๆเองเนี่ยมันมีมูลค่าขนาดไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจครับการตัดสินใจของเพื่อนไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจนลงเลยเพราะผมไม่ได้ค้ากำไรเลยฮะราคาบริษัทขายเท่าไหร่ผมก็ขายให้เท่านั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะได้ไปนั่นคือสุขภาพดีของตัวเพื่อนๆเองผมไม่ได้ป่วยไปกับเพื่อนๆนะฮะก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะตัดสินใจแบบไหนจะทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นณวันนี้หรือจะปล่อยไปจนถลำลึกจนไม่สามารถกลับลำกลับหลังได้ถ้าถึงวันนั้นถ้าถึงระยะสุดท้ายจริงๆไม่มียาตัวไหนครับที่จะเอาชนะพญามัจจุราชได้และทีนี้ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มันก็อาจจะเกิดกับเพื่อนๆและครอบครัวเพื่อนได้นะฮะอย่าชะล่าใจกับสุขภาพเพราะการที่เรามีสุขภาพไม่ดีหรือย่ำแย่เกินไปมันคือการป่วยหนักแล้วมีโอกาสมากๆที่เราจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนานขึ้นไม่สามารถที่จะไปเที่ยวอย่างที่เราอยากจะใช้ชีวิตในฝันได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วแต่ครับร่างกายเป็นของเพื่อนๆการตัดสินใจเป็นของเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมีชีวิตใหม่ในร่างเดิมอย่ารอช้าที่จะทักเข้ามาคุยและวางแผนพูดคุยการดูแลสุขภาพตัวเองกับผมบุรินทร์ จันทร์วิชัยผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสินค้าดีๆของจอห์นคอยและตัวผมเองจะมีโอกาสได้ดูแลเพื่อนๆในเร็ววันนี้นะครับสวัสดีครับ